ได้เลยนะคะ
นั่งก่อนลูก เดี๋ยวแม่โอต้องกรอกแบบฟอร์ม นั่งข้างหน้า นี่ค่ะ พอเข้ามาแล้วก็
ได้เลยค่ะ
กรอกแบบฟอร์มค่ะ
ในความร่วมมือเสร็จเรียบร้อยแล้วลุกได้เลยนะคะ หรือว่าสงสัยจุดไหนข้อไหนสอบถามเจ้าหน้าที่ของเราเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เรียบร้อยไหมคะ
องศาไปองศาวัดน้ำหนักได้ 25.8 นะคะ ส่วนสูงเท่าไหร่เอ่ย
126 ครับ
126 ไปลูกไป
เยอะกว่า 25.8
นะคะ พอเข้าประตู3มาก็จะมีที่นั่งให้เรากรอกแบบฟอร์มก่อนนะคะ นี่นะคะ พอกรอกข้อมูลแล้วก็โชว์บาร์โค้ดนะคะ นี่ก็จะมีกำแพงผลงานของเด็กๆนะคะ ที่มาฉีดวัคซีนเขาก็จะมีให้วาดรูประบายสีด้วยเนาะ
อ๋อองศาจากรูปผี
ได้องศาก็เลือกได้เลยลูกจะเอารูปไหน ไปกันต่อเดินตรงไปเลย นะคะ มีตกแต่งรอเด็กๆนะคะ ลูกโป่งสีสันสดใสค่ะ มีซุ้มประตูลูกโป่งนะคะ ไปต่อเลย
ถ้าให้วาดองศาคงวาดเป็นแท่งไม้ ตัว
นั่งเลย
ตรงนี้เหรอ
เป็นไรลูกแม่โออยู่นี่ ไหนชูสองนิ้ว
ได้มันการ์ตูนที่ชอบ
ใช่เย็นเย็นทาเย็นเย็น
อะไรอ่ะ ลาวาไหม
โอ้ยอย่ามอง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 สามองมาหาแม่ลูก โอเคไม่เป็นไรแป๊บเดียวเสร็จแล้ว เจ็บแป๊บเดียวเสร็จแล้วลูก แปะพลาสเตอร์แล้ว โอเคไหม โอเคขอบคุณครับ
สังเกตอาการตรงไปเลี้ยวขวานะคะเข็ม2 7 พฤษภาคมแจ้งไป
โอเคขอบคุณครับคุณหมอด้วยลูก ไปลูก เป็นไงลูก ได้อยู่ไหม
ได้อยู่ค่ะ
โอเคได้อยู่กับไป นี่นะคะแป๊บเดียวเองเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปสังเกตอาการต่อเนาะไหนดูแผล โอ้โหพลาสเตอร์เด็กน่ารักอะแม่โอไม่เคยได้ขอดูอีกทีขอดูที ได้รูปดาวมานะคะนี่ดูใกล้ๆโอ้โห เหมาะกับเด็กมากเลยไปเราไปสังเกตอาการกันต่อเลี้ยวขวาลูก นี่ชุดก็เป็นลูกโป่งต้อนรับเด็กๆอีกแล้วนะคะดูดิ เยี่ยมเลยใช่ ค่ะ
ชอบภาษา
ไปดูใกล้ๆการ์ตูนไปนั่งใกล้ๆจอเลย
บา
เลือกได้เลยลูกนี่นะคะจุดสังเกตอาการนะคะก็จะ มีรูปภาพนะคะแล้วก็มีระบายสีให้เด็กๆเลือกเนาะ ระหว่างรอดูอาการ เอาที่รองด้วยลูก เอาถาดรองด้วยลูก เอาถาดรองด้วยครับ ไหนมาดูด้านนี้อีกองศา โอ้มีขนมให้เด็กๆด้วย หยิบได้เลยลูก
อย่า
ดีจังเลยฉีดวัคซีนเด็กเนี่ย มีขนมด้วย นี่นะคะมีขนมแจกด้วยนะคะ ไปลูกไป องศาเอายังโคล่า ไปลูกไปไปนั่งรอกัน พาดองศาหน่อยนะครับพอฉีดวัคซีนเป็นไงลูกเจ็บมากไหม
ไม่ค่อยเจ็บครับ
นิดเดียวเองใช่ไหมแล้วก็แป๊บเดียวเองใช่ไหมลูก
ใช่
สรุปว่าเป็นยังไงการฉีดวัคซีนไม่น่ากลัวเนาะบอกเพื่อนๆสิน่ากลัวไหม
ไม่
ชวนเพื่อนๆมาฉีดแล้ว
เพื่อนๆเด็กฉีดได้ถึง5 ขวบถึง11นะครับ
ใช่มาฉีดได้เลยคุณหมอใจดีมือเบามากๆใช่ไหมลูก
ใช่
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
ค่ะ โอเคครับ นี่นะคะ ตอนนี้ 9:38 เนาะฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว คุณหมอให้รอถึง 10:02 นะคะก็รอที่ตรงจุดพักสังเกตอาการนะคะแม่โอกับองศาก็นั่งรออยู่ตรงนี้ค่ะก็มีอะไรนะมีทีวีใช่ไหมมีทีวีเปิดการ์ตูนให้เด็กดู
เดี๋ยวก็ลิขสิทธิ์หรอก
ไม่เป็นไร นู่นแล้วก็มีจุดถ่ายรูปให้เด็กๆนะคะ ที่สถานีกลางบางซื่อก็สถานที่กว้างนะคะ
ฉีดวัคซีนมาใหม่ยังไม่ต้องยื่นเอกสารนะคะนั่งให้ครบเวลาสังเกตอาการก่อนนะคะ
คนไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ค่ะ
ฉีดวัคซีนมาใหม่นะคะยังไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆนะคะให้นั่งครบเวลา30 นาทีก่อนนะคะค่อยยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ด้านหน้านะคะ
องศาเป็นไงลูก โอเคไหม ไม่ปวดเนาะ องศาหยิบรสอะไรมาลูกรสสตรอเบอรี่นะ นี่นะคะก็จะมีซุ้มนมโปรโมนะคะไว้ให้เด็กๆนะคะไว้ดื่มระหว่างรอด้วยนะคะนี่ค่ะ ส่วนองศาก็ไปนั่งรอดูการ์ตูนแล้วค่ะ ดื่มนมเลยเหรอลูก นี่นะคะสำหรับเด็กๆที่มาฉีดวันนี้นะคะก็มีนัดครั้งต่อไปในวันที่ 6 พฤษภาคมนะคะก็ห่างจากเข็มแรกประมาณ 12 สัปดาห์นะคะตามนี้เลยค่ะทุกคน นี่สำหรับวัคซีนที่มาฉีดตัวนี้นะคะวันนี้ค่ะก็จะมาฉีดไฟเซอร์นะคะ ไฟเซอร์ฝาส้มของเด็กๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็เหลือเวลาอีกประมาณ 10 นาทีนะคะก็จะครบเวลาสังเกตอาการแล้วค่ะนี่น้ององศาก็ดูการ์ตูนเพลินๆเลยค่ะ องศาดูการ์ตูนเพลินเลยไหม เพลินเลยองศาบอกนี่ค่ะ สถานที่กว้างขวางนะคะแต่ว่าคนก็มาเยอะค่ะ ที่สถานนีกลางบางซื่อค่ะ นี่นะคะตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วค่ะ พ่อเล็กก็มารอรับอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ ไม่มีองศาเอาของมาฝากพ่อเลด้วย ของแจกเต็มเลยอ่ะ
โอ้เจ๋งสุดๆเลย เป็นไงบ้างอ่ะนี่พ่อเลยจอดรถข้างล่าง ไป
ค่ะวันนี้ก็ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวดูอาการเดี๋ยวค่อยบอกอาการเพื่อนอีกทีหนึ่งดู
แต่องศาบอกสบายมากเลยอ่ะองศา ไปค่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกลับบ้านกันค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
องศาไปฉีดวัคซีนมา6 ชั่วโมงแล้วยังไม่เป็นอะไร เพื่อนๆก็ไปฉีดได้นะครับ สำหรับคนที่เป็นเด็กๆมีของแจกด้วยแค่ไปเปิดนะครับ